ครับบรรพบุรุษของเรานะครับที่พาสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับ ลึกดลแม่เอาบองโพนที่เนืองเธอสเธอแสรบานเจริญดลไงแน่บานซีบานจอกสนอสรูนสงไง นวลเจือนกิโตแซนพอนูพระเอกนางลูพยาย อ้อย พระเอกนายโจลขยนงพอง ครับเชิญข้างในเลยครับเชิญข้างใน ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านที่
พยาย
เข้ามารับชมช่อง YouTube ของ
พยาย
ดีเจ ป๊อบปี้ ชาแนล นะครับวันนี้ก็
นี่ฮาวโจลขนงพองโจลขนงเอาโจลเอาบานตัวแซนขนง
พามาชม พิธีการของบ้านเกาะแก้ว บ้านเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบนะครับเป็นการ แห่กันจือโดนตานะครับของชุมชน3ชุมชนนะครับ มีส่วยลาวเขมรนะครับ
เอาเดี๋ยวគ្រួសារគ្នា សិន
ก็มารวมกันนะครับตอนนี้เป็นการ แห่มาถึงแล้วนะครับซึ่งสักครู่ ได้แห่แต่ก็ ดีเจป๊อบปี้เองก็ไม่ได้
โอ้ชนำนี่มีอย่าลืมตึกลิบองตึกไปสระไปแสร
ถ่ายให้พี่น้องดูนะครับ ตอนนี้ก็มาดูบรรยากาศช่วงการแห่เลยนะครับ อันนี้เป็นชาวบ้านพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยทูบเทียนรุยคนนี้เริ่มเตือนรุยเดิมเตือนรุยเด้อทูบเทียนเมียเปียวแซนเด้อนี่มือประชุมสั้น
สามชุมชนนะครับ
นี่ใครได้เตือนรุยจะเด้อนี่
สามชุมชนนะครับ ส่วนทางนี้จะเป็นของช่องทีวีนะฮะ
ลาออยรุยมุนก็ระลึกถึงบุญคุณแม่เอาบองปูนเตียยายยังที่
ทีวีที่มาเก็บภาพ พิธี
กีเต้าเฮ้ยนะกีเขมรกีทากี
ของชาวบ้าน เกาะแก้วนะครับชุมชนสามชุมชนนะไม่ว่าจะเป็นกุย
เต้าเฮ้ย
ลาวเขมรนะฮะ
ยังเธอยังนากีก็เคยย่อหอย
สวยลาวเขมร นะ
ไงเนี่ยกีอออย่างเฮ้ยก็ต้องสราก็ต้องเมือนก็ต้องจรูโอ้
นี่ก็เป็นพิธีการเซ่นไหว้นะครับตายายบรรพบุรุษ
เมย เจริญจนับ
นะครับที่ได้ดูแลปกปักรักษาพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเกาะแก้วทุกท่านนะฮะ เป็น ปู่กับยายนะครับ ในพ่อแม่พี่น้องนะครับร่วมขบวนมานะครับก็ มาทำการ
ครับ
ไหว้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ของ ดีเจ ป๊อบปี้ ชาแนล นะฮะ วันนี้พามาชมพิธีที่เราหาดูได้ยากมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นขบวนแห่อันยิ่งใหญ่อลังการ ของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน เกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบของเรานะครับ ก็มาดูบรรยากาศเดี๋ยวจะเดินเก็บบรรยากาศการเซ่นไหว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคณะครูบาอาจารย์คณะคุณหมอนะฮะก็มีแต่แต่งตัวชุดผ้าไหมสวยๆนะฮะ เป็นชุดพื้นบ้านของชาวบ้านเกาะแก้วของเรานะครับ แต่ละเผ่าแต่ละอันนี้ก็แต่งชุด ประจำ เผ่าของ แต่ละเผ่านะครับครับขอบคุณ อันนี้จะเป็นทางช่อง RTV นะครับ ได้มา
โอ้โหคุณผู้ชมครับเล่นเอาเหนื่อยใช้เล่นเลยทีเดียวกับการที่ร่วมรำร่วมขบวนกันมารอบหมู่บ้านซึ่งค่อนข้างจะใหญ่มีหลายหมู่เลยทีเดียวนะเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางกันมาที่นี่นี่คือศาลปู่ตาซึ่งเป็นศาล
ร่วมเก็บภาพ
ความเชื่อนะเป็นสถานที่สิงสถิตของดวงวิญญาณบรรพบุรุษที่อยู่ภายในหมู่บ้านภายในชุมชนเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นจุดศูนย์รวมทุกๆอย่างเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการทำบุญกตเวทิตาที่มอบให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วแน่นอนครับ จากโดยรอบหมู่บ้านไม่ว่าคุณจะอยู่หมู่ไหนก็ตามไม่ว่าคุณจะเป็นกลุ่มชาติพันธุ์ใดก็ตามคุณก็จะเดินทางที่นี่นะครับแล้วก็จะเห็นเลยว่ามีความหลากหลายที่อยู่ในพื้นที่กับสิ่งที่เราเห็นกันค่อนข้างชัดเจนนี่คือศาลปู่ตาและผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ของคนในชุมชนก็จะเข้าไปด้านในเพื่อที่จะร่วมกันสวดมนต์นะเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรดา ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วรุ่นลูกรุ่นหลานที่อยู่ด้านนอกแบบนี้คือก็จะคอยเป็นคนคอยสนับสนุนนะไว้ง่ายในการส่งของส่งอะไรต่างๆนานาเข้าไปนะครับเพื่อที่จะมอบให้กับปู่ตาซึ่งทั้งหมดทั้งปวงคุณผู้ชมสิ่งที่ผมเห็นมันคือความสามัคคีอย่างแท้จริงเลยทีเดียวคนในชุมชนไม่ว่าคุณจะอยู่ในกลุ่มชาติพันธุ์ใดเผ่าใดเมื่ออยู่ในชุมชนเดียวกันแล้ว
ปัจจัยเย็นบายพหุบุภาษามาเคลมสัจเงิน
สามารถประกอบพิธีร่วมกันได้แล้วก็อาจจะมีกระบวนการในการดำเนินการของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ไม่เหมือนกันแต่ตรงนี้ครับปลายทางมันมาเหมือนกันมาในการที่จะทำให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็งอย่างที่เราเห็นกันอยู่ในขณะนี้และคุณผู้ชมสิ่งที่ผมชื่นชอบอย่างหนึ่งก็คือว่า ตลอดขบวนตั้งแต่เริ่มต้นผมยืนยันว่า ปากหมู่บ้านเรามีคนอยู่ประมาณสัก 20-30 คนในการเริ่มต้น และค่อยๆเดินผ่านแต่ละหมู่แต่ละหมู่เหมือนขบวนค่อยๆชวนคนอ่ะเหมือนเดินไปแล้วก็ชวนไปเข้ามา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 จนกระทั่งขบวนเป็นร่วมร้อยร่วมหลายร้อยนะที่มากันมาอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้ผมบอกเลยว่านี่คืองานใหญ่ ของกลุ่มชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ที่มารวมตัวกันที่นี่เอาละตอนนี้พฤติกรรมเป็นยังไงจะให้ค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆและกระบวนการต่อจากนี้ไปพร้อมๆกัน
อันนี้ผมเอาไปลง YouTube ได้ไหม ได้ครับขอบคุณครับ
ไม่ได้แล้วเฟรมเมื่อกี้แม่งลอยมาสามสี ดำแดงเหลือง
ครับเมื่อสักครู่ก็เป็นทางช่องทีวีนะครับได้
ฮัลโหล test 3 4 ทดสอบ
บรรยายเหตุการณ์และบรรยาย
อ่ะไม่เอาบางโอนเห็บปรวไหมน้อง
ประวัติความเป็นมานะครับอันนี้ก
บอกปรวมโอสัญญาณขมาดเด้อบางขมาดขเขมรไปគ្នាហើយ
็ มาชมบรรยากาศการเซ่นไหว้บรรพบุรุษนะครับ
ខ្ញុំ សូមអញ្ជើញ ដូនតា ចាស់ស្រុក ដូនតា ចាស់ស្រែមិនថាតែខ្មោច អខ្មោចម៉ែ ខ្មោចពូខ្មោចប៉ៃ
ศาลปู่ตา ของพี่น้องนะครับ
ខ្មោចតា ខ្មោចយាយបានមក ហូបមក ប្រសា មកក្លែមសាច់មិន កូនចៅ លើកថ្វាយតង់ណាមសូមវាស្រា
ชาวบ้านเกาะแก้วนะครับ สามเผ่าพันธุ์นะครับ อย่างที่ว่านะครับ
អមហូប ប្រសាកូនចៅ រៀបចំមហូប ប្រសា មកជួយ ឲ្យពួត កូនចៅ
ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ใดนะครับ หรือว่า อะไรก็ที่มาอยู่รวมกันเป็นชุมชนแล้วก็สามารถประกอบพิธี
ឲ្យ កូនយើង ត្រជាក់ ខ្មោចមាន បនក្តៅ ជួយ ឲ្យពួតកូនចៅ រស់ស៊ីកើតកំណើត បាន ថ្ងៃនេះថ្ងៃ ជាវលា បើ ថ្ងៃនេះ ថ្ងៃជា វលា បាន
ร่วมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วยลาวเขมรนะครับประกอบพิธีร่วมกันได้นะครับ
កូនចៅ នឹងបានប្រកបពិធីការសេន ដូនតាក្នុងស្រុកក្នុងស្រែ
นี่ นะบรรยากาศการเซ่นไหว้นะครับ
អុយ តាយាយ ចាស់ស្រុកចាស់ស្រែបានមកហូបមក ប្រសាមកក្លែម ក្បាល ជ្រូក
เซนโดนตาดูกระจิโดนตาภาพที่หาดูยากมากเลยนะครับ
កូនចៅ លើកថ្វាយ តង់ណាម សុំវា ស្រាមកហូបប្រសាកូនចៅរៀបចំមកហូបប្រសាមកជួយឲ្យពួតកូនចៅអុយកូនត្រជាក់ខ្មោចមានបនក្តៅជួយឲ្យពួតកូនចៅរស់ស៊ីកើតកំណើតបានថាមើលវើយតាយាយវើយមកហូបមកប្រសាដឺតាដឺ
นะครับ
អើណាឪគឺញ៉ៃធ្វើខ្មាខ្លាว่าឲ្យខ្មែរស្រិន เขมรมาจากทุกขันแนวโมโหมประสาทตายายขันยืนเนอะก็ไงก็ไม่ได้เตรียมตัวมาก็มาเล่นกลองยาวให้กับอาจารย์ก็ มีโอกาสบาตตั้งแต่ก็บานก็
นี่จะเป็นบรรยากาศนะครับการเซ่นไหว้
บอกประมาณบางปรับขนาดนึง
ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษที่บ้าน แล้วก็ศาลปู่ตานะครับ แล้วก็
ไปดองเฮ้ย
ดวงวิญญาณพ่อแม่พี่น้องของ
โอ้ขนาดตำเลง ไม่น่าภูเขามันจะเจ็บเขา
ชาวบ้านนี้ก็ที่ได้ล่วงลับดับสังขารไปแล้วก็
โอ้ขนาดตะเด้งก็ปีเอาไปดอง
นะครับเป็นการเซ่นไหว้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ใดนะครับ มาอยู่รวมกันแล้วก็สามารถ
มันนองเวียมันเจรุยเตมันทาเตโอยเตมันนองเวียมันรุยตรงปีตรงใบเตมันรุย
ประ กอบพิธีร่วมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขมรส่วยลาวไทยนะฮะก็ประกอบพิธีร่วมกันได้นะครับ
ชาวไปนอกกี่รุยสั้นบอลนาจ้องเรียกว่าใจมวยกราวเราเด้งมันมา
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง
เพลง
YouTube ของ ดีเจ ป๊อบปี้ชาแนลด้วยนะฮะ
เอาเจ้าเวียมันดอลเนี่ยนะ
นะครับนี่เป็นการเซ่นไหว้นะครับ ของพี่น้องชาวบ้านเกาะแก้ว
มันน้องเวียมันรุยตรงปีรองใบดาวมันรุย
เกาะแก้วนี่มันเป็นบ้านใหญ่เลยบอก
บัวเยอะตาเยอะเว้
เป็นหมู่เดียวเนาะ เป็นตำบลหรือเป็นอะไรครับ เป็นตำบลเนาะ
ยโมโหโมซาเด้อโดยนาก็โมโหเด้อโดนตาโดยนาตาเยอะโดยนาโมโหโมเด้อ
อันนี้เป็นตำบลเกาะแก้วเนาะ อ๋อ ครับผม
นี่คือหมู่บ้านหมู่ที่11 ที่เซนโดนตา
ครับ ครับ
ไปเผ่าเขมร
ครับผม
อย่างนาก็ไม่เพลอะไรใบตูเด้อไงวันที่หนึ่งดอลนี่นะ
อันนี้จะเป็น หมู่ที่ 11 นะครับบ้านเกาะแก้วนะครับเป็นการแซนดนตาของวันนี้
หน้าบ้านกับปลาบอนพร้อมเด้อ
นะฮะ ก็ขอบคุณไปยังพี่น้องทุกท่านที่ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับนำกันจิวโดนตาแล้วก็แห่ขบวนมานะครับ เป็นขบวนที่สวยงามมากมายนะฮะ
สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่เมือง
ก็
โอ้ อดีตท่านผู้ใหญ่
ครับขบวนสามเผ่านะครับ จะเป็นเขมรส่วยลาวนะครับ
ตอนนี้อดีตเหลือหลายท่านนะครับยังผมนี่
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะเป็นขบวนที่สวยงามมากมาย
ยาวพอสมควรอดีต
หาดูยากมากเลยนะฮะ แถวนี้นะฮะหาดูยากมากเลยผม บอกตรงๆว่า
ทุกอย่างจะถ้าพร้อมนะครับ
ผมเกิดมาเพิ่งเคยเห็นขบวนวันนี้เป็นวันแรกนะครับ
เราก็จะให้กันตรึมนะครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ เพราะว่าไม่ได้ไป
เอาเพลงอะไรที่มันของโคงโคยอ่ะ
ที่สุรินทร์ก็มีแต่ผมไม่เคยได้ไปนะครับ
จัดเอ้ยจัดสนะเอ้ยสนะแย่นะ
อันนี้ก็เป็นสามเผ่าพันธุ์ที่มารวมกันนะฮะ
มันสูนะ
อันนี้ครับผมนะ
บัตรสตางค์บัตรไอ้มันแจ้นะ
จะพาชมบรรยากาศที่พ่อแม่พี่น้องสามเผ่าพันธุ์ที่มาร่วม
เอาสตางค์ติ๊กติ๊กอะไรนี่
เซนเยเซนตา จะโซจะเสรบาทก็ ขอใช้เสียง
นั่นแหละ
ภาษาเขมรนะครับบรรยายบ้างเนาะ
ไหนอยู่ไหนพร้อมหรือยังครับ
ก
เครื่องเสียงไอ้ดนตรีพร้อมหรือยังพร้อมไหมน้องเมียนะ
็ส่ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับตามช่อง YouTube ของ DJ Poppy นะครับ
เอาเพลงแซนโดนตาเอาเมื่ออายุไม่โตเร่งเลย
อันนี้จะเป็นสามเผ่าพันธุ์นะเขมรกุยเลียวบัตร
ฮะ
สามเผ่าพันธุ์ที่
จังหวะมันกับบ้านนากับบ้านหน่อยเพลงแซนโดนตา
มาอยู่ชุมชนเดียวกันแล้วก็มาประกอบพิธีร่วมกันได้บัตรก็เป็นสิ่งที่ดีงามบัตรตามสระยืงที่บันปฏิบัติ
เอา นานักร้องกินนานักร้องพยายด้วยนักร้อง
โมตปี ยูระเฮยบัตรปียายปีตาตาตูดตาตูดเยลูดเยเลียบัตรก็
โอ้ขมาร้องสู้ครั้ง
ร่วมกันปฏิบัติแล้วก็นับถือกันมาโดยตลอดนะครับ
โอ้ซีซอยมาย่างไหม
นะฮะ ก็สมอรคุณมาปูนเจริญที่บ้านมาร่วม
อ้าวก็อยากซีซอให้โดนตาสดับไตเนี่ยโอเค
ในงานครั้งนี้บัตรก็
ซีซอก็ทัก
อรคุณเจริญเป็นขบวนที่ละอบัตรโอ้ละอจะนับ
กวดตรัว ลาวเอินซีซอ
ร่วมด้วยช่วยกันนะฮะ มันทาตะกะเมรกุยเลียวบัตร
ครับขออนุญาตปู่ไปยายตาชอกแซ่เยิงได้ตังกูตังแม่ตังเดียวเจ้าลิงรัวได้กับมอแน่
ก็ร่วม อันนี้จะเป็นบรรยากาศการเส้นไหว้นะเดี๋ยว
แม่นี่ก็ใหญ่ตะกระดาโอ้ปู่ไปยายตาโหตาเด้อกระบาลจูตังบืนตังเบียตังเบียสตาร์โคปแจเนาะ
ดีเจป๊อปปี้จะพา เข้าไปชมทางด้านในนะครับ
แล้วก็คุยกับเจ้าหัวเจ้าจ้าเด้อเรื่องไทยกลุ่มแม่โนเขาเนาะเจ้าหัวเจ้าจ้าเด้อแม่เรื่องไทยไป
อันนี้เป็นข้างในศาลปู่ตานะฮะ
ทางโทษทางมางเจ้าพี่
ข้างในศาลปู่ตา
โอ้ โทษทางมางกับเจ้าเจ้าเนี้ยกับเจ้าได้เหมือนเจ้ากันแกนั่นนะไป เจ้าทำแม่กันนี่มุ้ยทำเมียมันน้องแม่เอาเธอเจ้าใหญ่
อันนี้ก็
อย่า
เป็นการเส้นไหว้นะครับของ
โหบเต้าเด้อตาเอ้ยโหบเจ้าตังเมียตังเบียร์ตังพราตังจุดบาจูนมในเจซองโอ้จุกุยตังกุย
พ่อแม่พี่น้อง ชาว สามเผ่าพันธุ์เรานะครับนี่เป็นการเส้นไหว้บรรพบุรุษแสนตาแสน
มันกุยจาโดยจาลีจาเด้อเขาจะกุมเนี่ยจาเด้อจิตจิตตรงเจ้าจาโดยจะทำไทยปู
เส้นไหว้ตายายนะครับ ศาลปู่ตา
ในทำไทยของเรามาอยู่มากินเด้อเจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าเฮือนเจ้าช่วงเตียนมาอยู่มากินไหน
เป็นภาพที
เพราะว่าเจ้าของเป็นทั้งเห่ล้าทั้งกระเมนทั้งถ้วยน้ำทั้งตัวที่ตัวยันเอาเฮ้ยจังมือกันจึ้มมันจะยาน่านี่เริ่มหนึ่งว่าเลยเจ้า
หาดูยากมากเลยนะครับหาดูยาก
อย่า แล้วจึงเริ่มนาทีเองเจ้าขอบคุณหลายๆขอบคุณครับ
เพลงชาตรีทดสอบ อาจารย์สามชาเลยนะครับ
แต่ละเผ่าพันธุ์ก็แต่งชุดแต่งกายอย่างสวยงามนะครับแต่ละเผ่าพันธุ์นะครับ
ลองเพลงตาครับ
สวยมากเลยเป็นภาพที่หาดูยากนะครับหาดูยากเลยนะครับ
ดูยากเลยเหรอ
มีแต่คนสวยๆทั้งนั้นเลยครับขอบคุณไปยังแม่บ้านนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ไอ้ยะยะ ไอ้ยะยะ
นะครับบรรยากาศการ เส้นไหว้ กระจือโดนตาเส้นไหว้โดนตาเส้นไหว้บรรพบุรุษนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นศาลปู่ตาของบ้านเกาะแก้วหมู่ที่11นะอำเภอสำโรงทาบนะครับ ตำบลเกาะแก้วนะครับ
ไอ้ยะยะ
ก็สนุกสนานมากมายเลยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม รับชมนะครับคลิป ของ ดีเจป๊อบปี้นะครับ ป๊อบปี้ ชาแนล นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
สนุกสนานมากเลยนะเนี่ย เก็บภาพบรรยากาศการเซ่นไหว้ โดนตานะครับ ในครั้งนี้นะ ของชาวบ้านเกาะแก้วหมู่ที่ 11 ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบนะ เป็นภาพที่มีปีละครั้งนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ การเซ่นไหว้โดนตา บรรพบุรุษนะครับ สามเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นส่วย ลาว เขมรนะครับ นี่ฮะ ชมไปเรื่อยๆ นะครับ ชมไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นก็กำลังสนุกสนานนะครับ ฝั่งนู้นกำลังสนุกสนานเลย
ថ្ងៃនេះថ្ងៃបិណ្ឌ មិនមានផែកមានថាមានតែស្រកស្រែ ថ្ងៃនេះរាល់ថ្ងៃបិណ្ឌ មានផែកមានតែស្រកស្រែ តង់ក្រមុំតង់ចាស់ មេអើយបានមកជុំគ្នា តង់ក្រមុំតង់ចាស់ មេអើយមេមកបានជុំគ្នា ថ្ងៃនេះថ្ងៃបិណ្ឌ មិនមានផែកមានតែស្រកស្រែ តង់ក្រមុំតង់ចាស់ មេអើយបានមកជុំគ្នា តង់ក្រមុំតង់ចាស់ មេអើយមេមកបានជុំគ្នា
สนุกสนานมากเลยนะเนี่ย เก็บภาพบรรยากาศการเซ่นไหว้ โดนตานะครับ ในครั้งนี้นะ ของชาวบ้านเกาะแก้วหมู่ที่ 11 ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบนะ เป็นภาพที่มีปีละครั้งนะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ การเซ่นไหว้โดนตา บรรพบุรุษนะครับ สามเผ่าพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นส่วย ลาว เขมรนะครับ นี่ฮะ ชมไปเรื่อยๆ นะครับ ชมไปเรื่อยๆ ฝั่งนู้นก็กำลังสนุกสนานนะครับ ฝั่งนู้นกำลังสนุกสนานเลยสนุกสนานมากเลยนะเนี่ย
បែងចែកគ្នាហូប អនសបដុំនេះ នំចេកបែងចែកគ្នាហូប ទាំងប្អូនទាំងបង បានហូបពិសាជុំគ្នា ស្រីងាបានហូបជុំគ្នា
ចា